Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามาแก้ละกันนะครับ ถ้า แมตช์ใดแมตช์หนึ่งนะครับเราบุกไม่ขึ้นจริงๆนะผมคือแบบโดนคู่แข่งกดเนี่ยเราควรที่จะแก้แผนหรือว่าแก้อะไรกันแน่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับแมตช์นี้นะครับ อันนี้ชินาเจอกับดิวิชั่นสองนะทุกคนก็ยังไม่ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งครับเพิ่งได้กลับมาเล่นนะครับผมก็ ยังไม่ได้แบบ เอาจริงเอาจังเท่าไหร่เนี่ยผมเพื่อนๆก็น่าจะขึ้นดีหนึ่งไปกันเยอะแล้วแหละนะครับผมอ่ะถ้าเล่นตั้งแต่กลางซีซั่นนะครับชินาเนี่ยเพิ่งว่างมาเล่นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูแมตช์นี้กันครับ นี่มาออกมาให้กับเมสซี่ครับเมสซี่จังหวะนี้โอ้โหเกือบไปครับอย่างดีที่เคลียร์ได้เลยครับผมสำหรับตุรามแล้วมาอีกครั้งนึงครับเมสซี่จี้เข้าหน้ามาแล้วจังหวะนี้ดูครับตุรามโอ้โหจังหวะนี้มันไม่ควรที่จะโอ้โห คือไม่เจอบอลน่ะนะครับผม เอ ไอ นี่มันแบบ แย่ห่วยมาก คือแบบปล่อยบอลผ่านขาเฉยๆอะตามปกตินักเตะระดับโลกมันต้องแบบ มันต้องได้ไหมจังหวะแบบนี้นะครับผมตัวเกมควรที่จะปรับแก้มากๆนะครับสิ่งที่อยากให้ปรับแก้ในภาค สองพันยี่สิบหก คือแบบ จังหวะรั่วๆมั่วๆแบบนี้เนี่ย ควรที่จะไม่มีอ่ะนะครับผม คือไม่ถึงบอลบ้างแหละบอลเลยนะครับผมไม่จับบอลอะไรแบบนี้ควรที่จะให้มันจับบอลได้ไหมนะครับมันจะเล่นสนุกมากกว่านี้อีกนะครับผมจังหวะมันจะต่อเนื่องแล้วก็ไม่ขาด โอกาสที่เราจะได้หรือจะเสียประตูแบบนี้นะครับผมอันนี้มีใครมองเห็นในส่วนนี้ไหมนะครับคืออยากให้ปรับมากๆถ้าปรับเนี่ยตัวเกมมันจะสนุกกว่านี้อีกนะชิแนลมองว่านะครับผมถ้าแบบ เล่นก็เล่นแบบคุณภาพทั้งสองฝ่ายไปเลยนะครับผมไม่ต้องมีจังหวะแบบเสียโง่ๆ <laughs> เสียง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับทั้งที่ไม่ควรเสีย นะครับผมมันเป็นจังหวะที่แบบมันควบคุมได้แต่ก็ควบคุมไม่ได้เมื่อตัวเกมมันออกมาในลักษณะแบบนี้นะนะครับอันนี้ก็ขอนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันนะครับผม <laughs> ก็งุนหงิดบ้างบางจังหวะตามจังหวะแบบนี้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ตีเสมอขึ้นมาอ่าไม่ใช่ตีเสมอสิยิงตีตื้นขึ้นมาครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองแล้วดูจังหวะนี้ก่อน เคลียร์ก่อนครับครึ่งแรก อ่ะครึ่งแรกเนี่ยบุกไม่ขึ้นเลยนะทุกคนแล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงนะครับส่วนครึ่งหลังที่น่าจะปรับแผนแก้เกมมาเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับผมโดยใช้แผนนี้แล้วก็ปรับ อ่า เอ็ม เอฟ สองของตัวนี้เนี่ยขึ้นไปเล่นเป็น เอส เอส นะครับผมก็จะเป็น อ่า สี่ สาม หนึ่ง อ่า สี่ สาม สาม นะครับผมอ่ะ แบบนี้นะทุกคนโอเคเพื่อที่จะให้มีกองหน้าเยอะมากขึ้นแล้วก็มีตัวเชื่อมเกมในแดนหน้ามากขึ้นนั่นเองนะครับ มาเป็นสไตล์ long ball counter นะครับผมวันนี้ มาครับถ้าเราเปลี่ยนแผนถูกนะผมมันจะเห็นผลทันทีครับมามาดูว่าจะได้ไหม มาที่เอโต้ครับเอโต้ออกมาที่เนมาแล้วตัดเลยครับลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับเอาครับตีตื้นมาเป็น สองสอง ครับมีโอกาสได้ขึ้นมายิงเยอะมากขึ้นนะถ้าเราเปลี่ยนถูกแผนแล้วก็แก้ถูกจุดนะครับผมอ่ะจังหวะนี้ มาดักได้ครับ แล้วยังไม่ขาดครับจังหวะนี้มาที่เดบรอย เดบรอยเนมาโอ้โหยกมาจังหวะนี้เมสซี่เอาบอลลงแล้วได้ยิงยังติดเซฟซ้ำลูกนี้ยังติดครับเกือบไป มาที่เมสซี่ครับลูกนี้เมสซี่คืนออกมาเดี๋ยวแทงต่อเนื่องเลยครับจังหวะนี้หนึ่งสองกัน เมสซี่ออกมาที่เมมา แล้วหนึ่งสองเมสซี่ลูกนี้ยังไงไม่ได้ยิงครับลูกนี้คอตากุต้ายังตามมาปั๊มได้ครับ เดี๋ยวมาต่อเนื่องครับจังหวะนี้ให้ออกมาที่โมดิชครับ โมดิชจีจีแล้วไม่ผ่านครับลูกนี้ ก็การแก้เกมเนี่ยเราควรที่จะ หาแผนใดแผนหนึ่งนะครับถ้าแบบแผนที่เราจัดมาแล้วคิดว่ามันดีอะนะครับผมแต่พอเล่นไปจริงๆคุมเกมไม่ได้นะครับคู่แข่งครองบอลเยอะกว่านะครับเราต้องหาแผนอื่นมาลองเล่นดูนะครับไม่ว่าจะเป็นแผน อ่า สี่สองสองสองนะครับ สี่สามหนึ่งสอง ดูว่าตัวเองถนัดแผนไหนนะครับถ้า มันถูกต้องนะครับมันจะแก้เกมได้ทันทีครับแล้วเราจะมีโอกาสได้จบได้ยิงเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะถ้าเป็นผลแบบนี้ก็คือเปลี่ยนถูกจุดแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้ามันยังไม่ถูกจุดก็ลองหาแผนอื่นต่อไปนะนะครับหรือ เราบุกแบบใหม่ใจเย็นมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ เอาความนิ่งเข้ามาใส่นะครับอ่ะในแต่ละช่วงนะอย่าใจเย็นจนอย่าใจจะร้อนจนเกินไปนะครับผมในจังหวะบุกในจังหวะจบนะครับผมอ่ะก็ให้มันมีจังหวะที่พอดิบพอดีครับอ่ะรูปเกมมันก็จะดีมากยิ่งขึ้นครับถ้าเรา เล่นให้เป็นระบบมากขึ้นครับอ่ะพลิกมาครับจังหวะนี้เอโต้จะได้ไหมจังหวะนี้มาที่เมสซี่ไม่ผ่านตอนนี้ สองสอง อยู่เดี๋ยวจิ้มมาจังหวะนี้ทะลักมา เอาครับเมสซี่ลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับต้องไม่พลาดนะจังหวะแบบนี้เราต้องได้แล้วนะทุกคน โอเคกลับมาได้ครับแมตช์นี้ โดยการปรับแผนครับแล้วก็แก้ ในส่วนของวิธีการเล่นนะครับอ่าสำคัญเลยก็วิธีการเล่นนี่แหละนะครับคลึงบอลให้ได้นะครับผม ต่อบอลกันให้เป็น แล้วก็คุมเกมให้ อยู่หมัดนะนะครับอ่าจังหวะนี้ก็ดึงเอาช้านิดนึงครับเพราะว่าจะหมดเวลาแล้วยังไงเราก็ชนะแล้วนะครับผม อ่าถ้าดึงช้าแบบนี้ก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดจนเกินไปแบบ ถึงแบบบอลคืนหลังนะทุกคนอ่ะก็ดึงเอาความปลอดภัยด้วยละกันนะครับผมในแต่ละแมตช์ต้องเน้นผลก็ต้องเน้นนะนะครับโอเคประมาณนี้นี่ผมสำหรับคลิปนี้นี่ผมก็ไม่ได้แบบ มีอะไรมากนะทุกคนยังไงก็มาคุยกันในช่วงใกล้จะปิดอัปเดตละกันนะครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม